สวัสดีวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 24 นาทีแล้วนะครับ เหลือเวลาอยู่ 6 นาทีนะครับ ก็จะเข้าสู่ชั่วโมงของ Nonfarm นะครับ แผนวันนี้ของผมเลยก็คือ ผมคิดว่าตลาดคงจะทุบลงมาก่อนนะครับ เพื่อมาเคลียร์ follow buy ของเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งโซนที่ผมวางไม้ไว้เนี่ย มันก็เป็น free zone นะครับ ความหมายของ free zone นี้ก็คือเป็นโซนที่มีโอกาสน้อยที่ตลาดจะลงมาเคลียร์นะครับ เราก็เลยตั้งไม้ดักไว้นะครับ 3 ไม้ตอนนี้ ผมคิดว่าตอนนี้ ถ้าใครเทรดทองเนี่ย จะเห็นว่าราคาเนี่ย กลับมาเคลียร์ follow buy ทั้งหมดแล้วนะครับ แทบจะไม่เหลือ follow buy เลยตอนนี้ อย่างที่บอกก็คือราคาเป็นลูปนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยโดนเคลียร์หมดแล้ว แล้วก็ยกตัวขึ้นไป โอกาสที่ตลาดจะเปลี่ยนฐานเนี่ยณราคานี้ขึ้นไปมีค่อนข้างสูงนะครับ มันเคลียร์บายหมดแล้วอะ แต่ก่อนจะไปเนี่ย ผมก็มองว่าตลาดนะก็ยังคงต้องยึกยักตามภาษาของมันนะครับ ก็คือมันจะหลอกให้คน follow sell ก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ 3 นาทีนะครับ ก็จะเข้าสู่ชั่วโมงของ Nonfarm นะครับ ตอนนี้เราก็ยังถือไม้อยู่นะครับ ถือไม้ ในโซนล่างๆครับ ที่เราถือมานานแล้วครับ ส่วนไม้บนๆเนี่ย ก็ยังมีติดอยู่ 3 ไม้นี้นะครับ ที่ยังไม่ได้เคลียร์ออกนะครับ ไม้อื่นๆในโซนนี้ก็คือปิดไปหมดแล้วนะครับ ที่เราเคยเปิดมานะครับ ไม่ตอนนี้ราคาก็เริ่มกดตัวลงมาแล้วครับ เหลืออีก 1 นาทีนะครับ จะเข้า Nonfarm แล้วครับ ถ้าไม่ติดไม้ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็มีโอกาสที่ราคาจะไม่กลับมาตรงนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ราคาตรงนี้นะครับ ถ้าราคาสูงตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยผมก็ไม่อยากได้แล้ว เพราะผมมี3ไม้บนนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะลงมาแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มาแล้วมาแล้ว กดไหมกดไหมกดไหมกดแล้วครับ กดมาแล้วครับ ผมไม่รู้นะครับว่าผลของ Nonfarm เนี่ยมันออกมายังไงนะครับ อาจจะส่งผลเสียกับทองก็ได้ ทำให้ราคากดตัวลงมานะครับ โอกาสที่จะขึ้นไปเลยก็มีนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงมานะครับ หลุดแนวรับปุ๊บคนจะเริ่มเข้า follow sell นะครับ เห็นไหม คนเริ่มเข้า follow sell แล้วครับตอนนี้ ราคาก็กดตัวลงมาครับตอนนี้ ถ้าคนเล่นตามข่าวเนี่ย ก็คงจะ follow sell กันไปแล้วนะครับกดลงมากดลงมาอีก กดลงมาอีก กดลงมากดลงมาอีก กดลงมา โอ้ลุ้นนะครับกดลงมาครับกดมา เปิดดีไม่เปิดดีวะเนี่ย โอ้โห เพิ่งกดลงมาอีกเห็นไหม free zone เนี่ยโอกาสจะลงมาถึงเนี่ยมันก็ 50-50 นะครับ หรือว่าจะดึงขึ้น ตรงนี้ไปก็เสียดายมากเลยนะครับคือถ้าเปิดไม้ตรงนี้ได้ก็ โอ้ my god เลย เห็นปะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงกดลงมาอีก กดลงมาอีกกดลงมาอีก เฮ้ยทำไงดีวะ อาจจะเปิดมือนะถ้ามันลงมาอีกอ่ะ ตอนนี้กดราคาไปเคลียร์แล้วครับเคลียร์ follow buy ราคาอาจจะไม่ถึงแนวรับมันมีแนวรับตรงนี้อยู่ เห็นปะ มันต้องชนแนวรับนี้อ่ะ มันต้องเนี่ยเห็นปะ มันมีโอกาสที่จะไม่ชนแนวรับนี้นะถ้าชนแนวรับนี้อาจจะมีคนบาย เชื่อแล้วนะ โอ้โหขับรถไม่เป็นสุขนะ เทรดไปขับรถไปนะครับ ราคาก็ดึงขึ้นเฉยเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไร เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขของเรานะครับ โอ้โหนิดเดียวเองมันจะแตะโซนอยู่แล้วแหม น่าเสียดายจังเลย ยังไงก็ได้ไม้ตรงปลายไส้ไปแล้วนะครับ โอ้ราคาดึงไปแล้วเห็นไหม ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า เราก็ไม่ได้ไม้อะไรเลยเห็นไหม free zone แม่งมันโอกาสจะลงมาน้อยมากเลย เห็นไหมดึงราคาดึงกลับไปแล้วครับ โอ้โห โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ Nonfarm